วันนี้ 24 มิถุนายน 2555 ก็จะมาปล่อยปลาดุกอีก 2 ตัว มาอนุโมทนาร่วมกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ริมแม่น้ำยมริมสะพานพระร่วง จังหวัดสุโขทัยค่ะ ก็ขอให้ปลาทั้งสองมีความสุข รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ ไปได้แล้ว ปลาคงจะเมาน้ำใหม่ หรือต้องรอสักแป๊บหนึ่ง นี่ปลาตัวใหญ่มาก การฝึก ปล่อยสัตว์ ให้พ้นจากทุกข์จากอันตรายเนี่ยเป็นสิ่งดีนะคะ ทำให้เรามีเมตตามากขึ้นเรื่อยๆ ใครจะว่ายังไงก็ช่างเขา แต่ว่าตัวของเราเนี่ยรู้ว่าเราทำดีเนี่ย เราจะได้ดี สัตว์ทุกตัวจะขอบคุณเรา แล้วเขาก็จะจำเราได้ แม้ว่าชาติหน้าเขาจะเกิดเป็นอะไร เขาจะจำเราได้หมด ดังนั้นอย่าดูถูกว่าเป็นบุญเล็กน้อย นี่เป็นบุญใหญ่นะคะ หลวงพ่อฤาษี ลิงดำท่านเคยสอนไว้ว่า คนเคราะห์ไม่ดีสะเดาะเคราะห์อะไรไม่ต้องไปทำบุญอะไรใหญ่โตหรอก ปล่อยปลานี่แหละ หรือสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า ไปซะแล้ว ไป <laughs>